ฉากแบบนี้ในซีรีส์ญี่ปุ่น
มีจริงๆปะสอ
สอง
ง
กลับมาอีกครั้งนะคะกับฉากแบบนี้ในซีรีส์ญี่ปุ่นมีจริงๆหรือเปล่า คือตอนที่หนึ่งเนี่ยกระแสตอบรับดีมากเลยเราก็เลยไปคิดมาเพิ่มว่ามีอะไรอีกบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นในซีรีส์ญี่ปุ่นหรือว่าการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยมักจะมีฉากมาตรฐานฉาก standard ที่จะต้องมีอยู่ในทุกเรื่องเนี่ยวันนี้เราจะมาดูกันว่าฉากแบบนี้เนี่ยมีจริงๆหรือเปล่านะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ
เพื่อนสมัยเด็ก เพื่อนสมัยเด็กเนี่ยมักจะเป็นฉากแบบว่าแอบรักเพื่อนสมัยเด็กเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม เขาคือเพื่อนสมัยเด็กของฉัน
เนี่ยคือถ้านึกไม่ออกก็คิดถึงนี่เลย ชินอิจิกับรัน
อ่า
ในเรื่องโคนันใช่ไหมสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กกันเรียนโรงเรียนตั้งแต่ประถมยันมัธยมด้วยกันเลย
คู่นี้เนี่ยแอบรักกันมาตั้งแต่เราอยู่ปหนึ่งเลยเนาะคือเราดูมาแบบนานมากแล้วอะยี่สิบปีแล้วอะเมื่อไหร่จะบอกรักกันส่วนหนังอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องเฮียคุไกเมโนะโคยก็คือแสดงโดยเคนทาโร่กับมิวะเนาะสองคนนี้เนี่ยก็เป็นแบบเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กแอบรักกันมาตลอดจนวันหนึ่งเนี่ยนางเอกก็
<laughs>
ตายไป
เกิดอุบัติเหตุตาย
เออทำให้พระเอกต้องย้อนเวลากลับไปช่วย
หรืออีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องโคยนากะเรื่องนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทในวัยเด็กเหมือนกันแล้วก็แบบเกิดเป็นเรื่องราวรักสามเศร้าขึ้นมาเพื่อนสมัยเด็กเนี่ยภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าโอซานานาจิมิเคยได้ยินใช่ไหมเหมือนเขาพูดกันบ่อยมากเลยในซีรีส์ในการ์ตูนอะไรแบบนี้
เคยค่ะ ใช่
คือถ้าแปลก็คือจะแปลว่าเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเด็กที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยม
อืม
อืม
เรื่องนี้เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถประสบพบเจอได้ด้วยตัวเองเนอะเพราะเราไม่ใช่คนญี่ปุ่นเราก็เลยไปถามเพื่อนคนญี่ปุ่นมาว่าเอ้ยมันมีแบบอย่างนี้จริงๆหรอมีเพื่อนสมัยเด็กไหมเธออะ
และคำตอบก็คือ
มี
มีอย่างเพื่อนที่เราไปถามมาเขาก็บอกว่าเขามีเพื่อนสมัยเด็กเหมือนกันนะเหตุผลก็คือที่ญี่ปุ่นนะคนที่อาศัยอยู่ในละแวกบ้านเดียวกันนะเขาก็จะไปโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆบ้าน
อืม
ซึ่งใกล้ๆบ้านเขาอะก็จะมีทั้งโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมคือพร้อมหมดเลยคนที่แบบไม่ได้ย้ายบ้านไปไหนอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยจะเรียนมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆอะ
คิดภาพง่ายๆนะคะคือในเรื่องโคนันเนี่ยก็จะมีแก๊งเด็กนักสืบเยาวชนเนาะที่จะเรียนอยู่ในโรงเรียนประถมเทตันแล้วพอมัธยมเนี่ยก็จะมีพวกโซโนโกะรันอะไรเงี้ยเรียนอยู่ก็คือเป็นแบบฝ่ายมัธยมเขาก็จะเรียนด้วยกันมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
ก็ต่างกับไทยเนาะที่โรงเรียนกับบ้านเนี่ยอยู่ไกลกันมากเลยแต่ที่ญี่ปุ่นอ่ะไม่ว่าที่ไหนก็จะมีมาตรฐานการศึกษาที่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนอะเขาก็สามารถไปเรียนโรงเรียนที่ใกล้ๆบ้านเขาได้
สรุปก็คือเพื่อนสมัยเด็กที่เราเห็นในการ์ตูนหรือในหนังเนี่ยมีจริงๆแต่ว่าอาจจะไม่ต้องแอบชอบกันก็ได้ นักเรียนย้ายมาใหม่
それでは転校生を紹介します。
はい、皆さんはじめまして、よろしくね。
นักเรียนย้ายมาใหม่เนี่ยนะจะชอบเป็นแบบตัวเอกของเรื่องหรือแบบตัวพิเศษตัวละครลับที่แบบ เฮ้ยจะมาทำอะไรคู่พระนางของฉันหรือเปล่านะเนี่ยมันสำคัญนะบทเนี้ย
อืม
แล้วในชีวิตจริงนั้นมีไหมคำตอบก็คือ
มี เหตุผลก็คือเด็กๆบางทีก็ต้องย้ายตามพ่อแม่ คืออย่างเช่นพ่อแม่เนี่ยทำงานอยู่ที่โตเกียว
อืม
จู่ๆต้องย้ายสาขาไปอยู่สาขาโอซาก้าอะไรแบบเนี้ยก็ต้องย้ายกันไปทั้งครอบครัว
เออ
เด็กก็เลยต้องย้ายโรงเรียนตามไปด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นการเกิดเหตุการณ์นักเรียนย้ายมาใหม่เนี่ยก็เลยแบบเป็นเรื่องปกติในญี่ปุ่น
บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดเป็นบริษัทใหญ่ๆเลยนะที่แบบมีหลายๆสาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนมีระบบที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้คนแบบย้ายไปประจำที่นู่นสามปีแล้วก็กลับมาไปช่วยพัฒนาหรือไปเพิ่มยอดขายหรือว่าไปแบบฝึกฝนเรียนรู้อะไรจากที่นั่นแล้วก็กลับมาประเทศนี่ก็มีเหมือนกัน
อืม อืม
ก็คือมันไม่ใช่แค่แบบนักเรียนย้ายไปแค่แบบต่างจังหวัดสองจังหวัดก็คือมีย้ายแบบมาไทยย้ายไปเกาหลีย้ายไปสิงคโปร์อะไรเงี้ยเยอะมากเหมือนกัน
แต่ก็มีครอบครัวบางครอบครัวเหมือนกันนะที่สมมติว่าพ่อย้ายไปทำงานต่างประเทศแต่ว่าครอบครัวที่เหลือก็ไม่ได้ย้ายตามไปก็มีเหมือนกัน
ครอบครัวหัวหน้าฉันเองแหละ คือหัวหน้าเนี่ยเหมือนย้ายไปอยู่จีนแบบนานมากๆเลยนะ แล้วค่อยมาอยู่ไทยอีกสองสามปี
อืม อืม
รวมๆแล้วอ่ะก็คือเกือบยี่สิบปีเลยนะเขาบอกว่าเหมือนเขารู้ตัวอีกทีอ่ะลูกสาวก็แบบอายุยี่สิบบรรลุนิติภาวะแล้วอะ
โห โอ้โห
แบบไม่ได้เจอหน้าลูกเลย แต่เขาบอกว่าอุ้ยเขารู้สึกสบายใจดี แล้วแบบฝั่งภรรยาแล้วก็ลูกเขาอ่ะก็สบายใจเหมือนกันที่เขาไม่อยู่
อ้าว <laughs> งงจัง
เออแต่ตอนเนี้ยหัวหน้าคือกลับญี่ปุ่นไปแล้วแต่ตอนกลับอ่ะเขาก็บอกว่าเขารู้สึกไม่ดีใจเลยที่แบบต้องกลับญี่ปุ่นรู้สึกไม่อิสระแล้วแล้วก็แบบเอ้ยได้หรอ
อ้าว ในภาษาญี่ปุ่นอ่ะก็มีศัพท์เฉพาะเหมือนกันนะที่เรียกนักเรียนย้ายมาใหม่ว่าเทงโคเซก็คือแปลว่านักเรียนที่ย้ายจากโรงเรียนนึงไปอีกโรงเรียนนึงนั่นเองสรุปก็คือการมีนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่เนี่ยเป็นเรื่องปกติในญี่ปุ่น
ทำผมสีฉูดฉาดเรื่องสีผมเนี่ยก็มาจากการ์ตูนเลยเนาะการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบแบบทำผมสีแดงสีเขียวสีม่วงคือจริงๆแบบมันเพื่อแยก character ของตัวการ์ตูนนั่นแหละแต่ว่าพอเอามาทำแบบจากการ์ตูนมาเป็นภาคคนแสดงเนี่ยมันก็ต้อง
อืม
keep character นั้นเอาไว้คนก็ต้องแบบทำสีนั้นตามไปด้วย
อย่างเช่นในเรื่องกินทามะเนี่ยพระเอกก็คือจะเป็นผมสีขาวใช่ไหมเออก็ในภาคคนแสดงเนี่ยตัวพระเอกก็ต้องทำผมสีขาวตามเหมือนกัน
เออ อืม
หรืออย่างตัวผู้หญิงอ่ะที่ได้ฮาชิโมโตะคานะเล่นเนี่ยก็ทำผมสีส้มๆเหมือนกันหรืออีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอันซาสึเคียวชิสึใช่ไหมก็จะมีตัวละครที่ผมสีแดงในภาคคนแสดงเนี่ยก็ต้องมีนักแสดงที่ย้อมผมสีแดงเหมือนกัน
แล้วถ้าถามว่าในชีวิตจริงเนี่ยถ้าไม่ใช่ดารามีคนทำสีผมนี้จริงๆไหมคำตอบก็คือมีค่ะ
ทุกคนก็คงต้องแบบอ่ะมันก็ต้องได้อยู่แล้วสิเพราะว่าคนทั่วไปก็ต้องทำสีผมอะไรก็ได้ใช่ไหม
เออถ้ามีเงิน
แต่จะบอกว่าที่โรงเรียนญี่ปุ่นน่ะก็มีกฎเหมือนกับโรงเรียนไทยเนี่ยแหละที่ห้ามย้อมสีผมเพราะฉะนั้นที่เราเห็นแบบในการ์ตูนมีคนผมสีนั้นสีนี้มากมายอย่างเงี้ยก็คือผิดกฎโรงเรียนหมดเลย
อืม
ยกเว้นแต่เขาเป็นสีผมแบบนั้นจริงๆตั้งแต่เกิดนะ
อืม
เออ
ส่วนในมหาลัยเนี่ยก็คือจะไม่มีกฎนี้แล้วก็คือใครจะสามารถทำสีผมอะไรได้ก็อิสระเลยอย่างฉันเนี่ยเคยเจอคนที่ทำผมแบบครึ่งหนึ่งสีดำครับ
อืม
อีกครึ่งหนึ่งสีทอง
โอ้โห
เออเป็นผู้ชายด้วยนะโหยอย่างเท่อะ
ส่วนเราก็เคยเจอเหมือนกันคนที่ทำผมสีเขียวสีแดงแบบเนี้ยมาเรียนเออแต่ว่าจริงๆอ่ะอยากเจอคนทำผมสีชมพูแบบนี้จัง
อืม ไอ เธออะไม่ได้อยากเจอคนทำผมสีชมพูหรอกเธออยากเจอริวเซ
อะไร รู้ทันอีกแล้ว
จ้า แต่ว่านะเด็กมหาลัยอะถึงเขาจะแบบทำสีผมนู่นนี่นั่นแบบเป็นอิสระเลยนะ แต่พอขึ้นปีสามปีสี่เนี่ยเขาจะกลับมาผมดำโดยอัตโนมัติเลยอะ
อืม ทำไมอ่ะ
ก็คือปีสามปีสี่เนี่ยเด็กมหาลัยอะจะเริ่มไปหาที่ฝึกงานหรือว่าไปหางานทำไปสัมภาษณ์งานกันหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องแบบเหมือนทำภาพลักษณ์ให้ดูดี
อืมดูเรียบร้อย
เออผมดำใส่สูทผูกเนคไทอย่างนี้
ก็คือที่ญี่ปุ่นเขาจะมีมาตรฐานของคนที่เขาจะไปฝึกงานไปหางานทำนั่นแหละใช่ไหมต้องใส่สูทต้องผมดำยังไงบ้างอะไรแบบนั้น
เออใช่ มันมีเพื่อนฉันคนหนึ่งในคณะที่แบบปกติเนี่ยผมทองเลยนะแล้วก็แต่งตัวดูแบบเพย์บอยนิดนึงจู่ๆวันหนึ่งเดินเข้ามาในห้องแบบใส่สูทผูกไทผมดำทุกคนแบบ
เออ ใครวะ
ใครอะ <laughs> เออทุกคนตกใจมากแต่คือแบบมันก็ปีสามกันแล้วไงทุกคนก็เออรู้แหละว่ามันคงไปหางานแล้วแหละ <laughs> อย่างเงี้ยเออมันก็แบบอุ้ยเปลี่ยนเป็นคนละคนเหมือนกันนะ
อื ม ดังนั้นเด็กมหาลัยที่ว่ามีอิสระมากมายเนี่ยพอถึงจุดจุดหนึ่งอะที่เขาต้องเข้าไปสู่สังคมทำงานเนี่ยเขาก็ต้องกลับไปอยู่ในกฎระเบียบเองโดยอัตโนมัติ
ยิ่งถ้าคนนั้นนะต้องทำงานที่ดูมีความน่าเชื่อถือ มีคนมาเคารพ อย่างเช่นเป็นคุณหมอเป็นทนาย เป็นนักการเงินอย่างเงี้ยเออภาพลักษณ์นี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยเนาะบริษัทเขาก็จะมีกฎเลยนะว่าสามารถทำสีผมได้อ่อนถึงระดับไหน
อืม
คือบางคนแบบสีน้ำตาลอะยังได้น้ำตาลเข้มแล้วน้ำตาลอ่อนได้ถึงระดับไหนอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบริษัทที่แนวครีเอทีฟหน่อยหรือเป็นบริษัทเล็กๆก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบขนาดนั้นก็ได้
อืม เขาก็ไม่ได้เคร่งขนาดนั้น
สรุปก็คือคนญี่ปุ่นเนี่ยทำผมสีๆเหมือนในการ์ตูนเนี่ยมีจริงๆ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งที่ตัวเองจะต้องแบบไปทำงานหรือเข้าสู่สังคมอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยเขาก็จะทำผมกลับมาเป็นสีเข้มสีดำสีน้ำตาลอย่างเงี้ยโดยอัตโนมัติ แต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ทุกคน
大好き。
ขึ้นรถไฟแล้วเจอแต่คนเดิมๆ
相鉄線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は各駅停車。 Thank you for using the Sotetsu Line. This is the local bound for Yokohama. The next stop is Shinsakita. Sakita. Shinsakita.
อันเนี้ยก็เป็นแบบ moment ในรถไฟเนอะที่แบบมันชอบมีฉากอยู่ในซีรีส์ญี่ปุ่นการ์ตูนญี่ปุ่นก็เยอะเหมือนกันแล้วเราก็จะแบบแอบมองผู้ชายหล่อๆคนนี้เราเจอทุกวันเลยอะไรอย่างงี้เวลาเดิมที่เดิมเฮ้ย
อืม ใช่ บังเอิญหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้
เออฉากอย่างนี้มันมีจริงๆไหมเนี่ยหรือเป็นแค่นิยายเป็นแค่การ์ตูน
คำตอบก็คือ มีและไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วย
ไอ้ยาพูดเหมือนมีประสบการณ์เลยอะไหนต้องเล่าแล้วล่ะทำไมทำไมฮะ
<laughs> คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยตารางรถไฟของเขาอะจะค่อนข้างตรงเวลาเป๊ะๆเลยใช่ไหม
อืม
แล้วมนุษย์ญี่ปุ่นเนี่ยชอบทำอะไรเป็นรูทีน
เออ
คือแบบต้องมาขึ้นรถไฟเวลานี้เป๊ะต้องมายืนที่ชานชาลาตรงนี้ขึ้นรถไฟตู้นี้เท่านั้น
เออเหมือนฉันเลยอะ
คือฉันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ก็มันต้องยืนตู้นี้เพราะว่าพอแบบลงปุ๊บแล้วเราจะได้พุ่งขึ้นบันไดเลยไง
เออใช่อะไรแบบนั้น
เออแต่ฉันอาจจะเจอแต่ลุงลุงฉันจะจำหน้าใครอะไรไม่ได้เลยยืนมึนๆแบบเออเมื่อไหร่จะถึง
อันนี้คือประสบการณ์ตรงก็คือ คือถึงไม่ได้แอบมองอะแต่ก็คือเห็นเนี่ยเพราะเขาเด่นมาก
ไหนล่ะ ไอ้ยะ ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
เฮ้ย
เป็นผู้ชายที่ตัวสูงๆเลยนะ
เออดูดี
ผมสีทองทอง
อ่ะ
ทำหัวตั้งๆ
ฮะ
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตลายหนัง สีดำ แล้วก็รองเท้าบูทสูงๆอย่างเงี้ย
อุ้ยตายละเด่นมาก
เด่นมากคือถึงแบบไม่อยากมองก็ต้องเห็นนะ แล้วคือขึ้นรถไฟพร้อมกันทุกครั้งอะ
อุ้ยตายละพรหมลิขิต
คือเราเราขึ้นก่อนหน้าแล้วพอสถานีถัดไปปุ๊บเขาต้องขึ้นมาที่ตู้เดียวกันทุกครั้งแล้วก็ลงที่เดียวกันเดินไปทำงานทางเดียวกันอีกก็เหมือนแบบไป
นี่ อืม
stalker เขาไม่ใช่คือก็คือเดินเดินไปพร้อมกันอย่างเงี้ยแต่คือประเด็นคือเขาแต่งชุดแบบนั้นอะก็คิดว่าเฮ้ยเขาจะเป็นพนักงานบริษัทเหรอคือเขาขึ้นตึกออฟฟิศที่ใหญ่ๆดูใหญ่โตมากอะเออ
เออ เออ หรอ ทำงานอะไรอ่ะ
แต่คือแต่งตัวแบบนั้นอะทำงานเหรอ
หรือว่าผมคือประธานบริษัท
เป็นไปได้
อาจจะใช่นะเธอ
ลูกชายท่านประธานหรือเปล่า
แต่งตัวอย่างนั้นเลยเหรอ
อืมแจ็คเก็ตหนังสีดำผมตั้งๆสีทองพนักงานบริษัทแต่งตัวแบบนั้นเหรอ
ฉันว่าอาจจะเป็นเจ้าของตึกเลยอะไม่ใช่แค่แบบบริษัทอะ
สรุปก็คือการเจอคนเดิมๆบนรถไฟเนี่ยสามารถเกิดได้จริงและไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกด้วย
ฮึมจากประสบการณ์ตรง
คาเบด้ง
俺が壁ドンしたら。
คลิปที่เราเปิดไปเมื่อกี้มันมีชื่อท่าด้วยนะเรียกว่าคาเบด้งก็คือเป็นการที่เอามือยันกำแพงแบบนี้
อืม คาเบะก็คือกำแพง
เออด้งก็คือแบบด้งคือเสียงที่เกิดจากมือไปกระทบกำแพงฉากแบบนี้มักจะเจอในหนังแนวรักการ์ตูนแนวรักบ่อยๆใช่ไหมแบบพระเอกไปแบบคาเบด้งใส่นางเอกแบบนี้
ด้ง เออ เออเอาจริงมันก็เป็นฉากที่แบบบ้าบออะไรก็ไม่รู้เนอะ <laughs> รู้สึกแบบเอออะอย่างวะอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าถามว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราเคยเจอไหมเราบอกเราบอกเลยว่าเราไม่เคยเจอนะแต่ถ้าถามว่ามีไหมก็ตอบว่ามีแต่ว่ามันก็คงไม่ได้จงใจทำแบบในหนังรักให้เราเห็นอย่างนั้นน่ะเออส่วนมากอะถ้าจะเนียนเลยนะก็ต้องทำบนรถไฟ
อ่า
อ่าการคาเบด้งบนรถไฟเนี่ยมันดูธรรมชาติกว่าเพราะอะไรเพราะว่ารถไฟญี่ปุ่นเนี่ยเออมันจะโยกเยกโยกเยกอย่างนี้ใช่ไหม
เออยกเยกอย่างนี้
มันแบบขับเร็วอ่ะมันไม่ใช่เหมือนสองนาทีไปนี่ตึงเหมือน บี ที เอส บ้านเราใช่ไหมอันนั้นมันช้ามากเลยเนิบเนิบอีกมันไม่มีทางแบบสั่นสะเทือนเลยได้ขนาดนั้นแต่ญี่ปุ่นอะคือแบบบางคันอะมันเป็นแบบ
รถด่วนพิเศษ
เออ Rapid Express อะไรอย่างงี้เลยนะคือแบบพุ่งแบบพุบเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอะไม่จับให้มั่นคงเราอาจจะไปคาเบด้งใส่คนอื่นได้
เออ จริง แล้วเธอเคยไปแบบคาเบด้งใส่คนอื่นไหม
ไม่เคยจะบ้าหรอน่าอายจะตายแต่ว่าเคยเห็น เคยเห็นจากอะไรรู้ป่ะเพื่อนฉันเอง
อืม
พาเพื่อนไปเที่ยวแถวแถวคิวชูแล้วนางก็ไปทำคาเบด้งใส่ เด็กมปลายแต่เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกันนะ
อ่า
คือแบบนางก็ไม่ได้จับอะไรคิดว่าแบบอ่ะเหมือนรถ บี ที เอส ไงก็แบบอุ๊ยยืนอย่างแบบสบายฉันแบบมั่นทำได้แน่นอนคือคิดภาพตามประมาณว่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นแถบที่นั่งใช่ไหมแล้วเพื่อนอ่ะก็ยืนหันหน้าเข้าที่นั่งซึ่งมีเด็กมปลายผู้หญิงนะนั่งอยู่ก็คือเป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ยแหละ
อืม อืม
เออด้วยความที่ไม่ได้จับอะไรเลยไงก็เลยแบบไปเผลอปึ้งคาเบด้งใส่น้องเขาอะ เออน้องเขาก็แบบตกใจแบบเหมือนน้องเขานั่งอะไรอย่างงี้แล้วก็ตกใจขึ้นมาอย่างงี้แล้วเสร็จไอเรายืนข้างๆเราก็แบบขำอะแล้วก็เหมือนแบบพูดว่าแบบแกไปคาเบด้งใส่น้องเขาทำไมเนี่ยก็เลยก็แบบเหมือนพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นออกมาใช่ไหมคะว่าคาเบด้งน้องเขาก็แบบแอบขำ <laughs> ก็ขำแล้วก็เขินต่างคนต่างเขินอ่ะ เออแต่ก็ดีที่แบบเป็นผู้หญิงด้วยกันไงแม่นคงจะแบบว้ายตายแล้วเพื่อนฉัน
เออ อืม
ก็เป็นภาพที่ติดตาแล้วก็ล้อมันจนถึงทุกวันนี้
สรุปก็คือถ้าจะทำคาเบด้งให้เนียนไปทำบนรถไฟดีกว่าเนาะ
ได้ละ
大好き。
วันนี้ที่พูดมาห้าอย่างเนี่ยก็เหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานของหนังหรือว่าซีรีส์ญี่ปุ่นเนาะแต่พอคิดถึงเหตุผลจริงๆอ่ะมันก็มาจากสภาพสังคมญี่ปุ่นจริงๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่เพราะว่าอยู่โรงเรียนเดียวกันในละแวกบ้านเดียวกันหรือว่าแอบมองคนบนรถไฟเพราะว่ารถไฟเนี่ยมันตรงต่อเวลามากๆคือคนทำหนังเขาก็เก่งเนาะที่แบบเขาคิดจากจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาคิดเป็นพล็อตหนังที่ใหญ่โตออกมาได้
อืมถ้าคราวหน้าเราคิดอะไรออกเนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังอีกละกัน ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็อยากจะให้ช่วยแชร์ช่วยดูกันเยอะๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปอีกค่ะ
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
大好き。